ใครที่ชอบกินกรีกโยเกิร์ตแบบเนื้อแน่นๆนะ จะบอกว่าสูตรเนี้ยโคตรง่าย ไม่ต้องใช้ผ้าขาวบาง
ง่าย
ไม่ต้องใช้กะละมัง แล้วก็ไม่ต้องสรรหาครกสากมาทับอีกแล้ว คือใครที่ไม่อยากหมักโยเกิร์ตเองอะแนะนำให้ใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติแล้วก็เอามาใส่ในเครื่องนี้ได้เลยทุกคน คือเครื่องนี้มันจะสะดวกตรงที่เราแค่เทโยเกิร์ตลงไป จะเป็นโยเกิร์ตที่เราบ่มเองหรือจะเป็นแบบกระปุกที่เราซื้อมาก็ได้นะ และแค่ทำการปิดแผ่นนี้ลงไปแค่นั้นเลย แต่ว่ายังไม่ต้องใส่สปริงนะ คือเคยใส่สปริงไปแล้วมันล้นทุกคน ต้องทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งคืนหรือยี่สิบสี่ชั่วโมง น้ำเวย์ก็จะออกมาประมาณนี้ แต่ปกติจริงจะชอบเช็คอีกรอบโดยการกดดูว่าตัวกรีกโยเกิร์ตของเรายังล้นขึ้นมาไหม ถ้าไม่มีก็ใส่สปริงปิดฝาเอาเข้าตู้เย็นได้ตามเดิม ทิ้งไว้ สองถึงสาม วันแล้วแต่ความแน่นความหนึบที่แต่ละคนชอบเลย และสุดท้ายเราก็จะได้กรีกโยเกิร์ตเนื้อแน่นๆกลิ่นหอมๆ อยากบอกว่าสูตรนี้ง่ายที่สุดแล้ว และยิ่งใช้สกู๊ปตักนะ หน้าตาออกมาเหมือนไอติมเลยทุกคน เนี่ยดูดิ คือมันน่ารักมากนะ เอาจริงๆแบบมันปุ๊กปิ๊กยังไงก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าไปลองทำตามกันดูได้นะทุกคน